มาแล้ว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 เร็ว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 เธอ
อะไรมาแล้ว โอ้
เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
รีบมาดูกันแล้วลงมาแล้วนี่นี่โอ้
โอ้ยหนาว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 
หน
ยหนาว
ลมแรง
าว
หนาวหนาวมาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้ว
ลมแรง หนาวหนาว
เอาแล้วไม่ผูกไว้ผูกไว้ข้างหลังเว้ย
อ่า
ใส่นี่ จ้านายกรัฐมนตรีเดินลงมาจากเครื่องบินแล้วนะคะใส่โอเวอร์โค้ทผ้าวูค่ะสีเทาค่ะ oversize เหมือนเดิมนะคะ
ถือกระเป๋าด้วยถือกระเป๋า
ซื้อไว้ตอนอ้วนนะคะถือกระเป๋าเองด้วยถือเป็นด้วยเก่งจังเลย เบ่าไพร่มีไม่ถือนะคะเดินบนพรมแดงท่ามกลางกองทหารเกียรติยศนะคะ โอ้ถือกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
หนุ่ยเหรอเนี่ย
กระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไร Hermès นะนี่
นี่
ใส่บูทสีเทาเข้มค่ะ
คุณสุริยะก็อยู่ข้างหลัง
ใส่เสื้
ยักยิ้มตามมา
อโอเวอร์โค้ทเนี่ยนะก็เป็นลายนะคะ
อ่า
ดูกระเป๋าดูกระเป๋าหน่อยซบดูกระเป๋าหน่อยกระเป๋าก่อนกระเป๋าก่อนเลย
หาแบรนด์กระเป๋าก่อนเลย
นางใส่ชุดสีดำสีเข้มๆไม่เป็นนะคะไม่เป็นค่ะไม่เป็น ใส่สีเทานะคะเป็นโอเวอร์โค้ทยาวสีเทาค่ะ
อืม
แล้วก็เอาผูกเอาสายที่เคยผูกข้างหน้าเนี่ย
ไปผูกข้างหลัง
เอาไปผูกเป็นผูกเป็นเข็มขัดอยู่ข้างหลังนะคะแล้วไม่ติดกระดุมพอเดินลงมาเนี่ยลมมันพัดมันก็ปลิวใส่ถุงมือสีน้ำตาลแดงนะคะ
อืม ครับ อืม
เสื้อเนี่ยมีผ้าพันคอผ้าพันคอเป็นลายค่ะ
ครับ
นะข้างในใส่เสื้อคอเต่าสีดำนะคะ
มีสร้อยเล็กๆอืม
มีสร้อยเล็กๆแต่ราคาไม่เล็กข้างหลังเป็นยะยิ้มนะคะ
<laughs>
ถัดยะยิ้มไปเป็นอนุทินค่ะ
อ่า
เขาดูข้างล่างนะคะใส่ถุงมือ แต่ก็ติดเห็นตราคืออันเนี้ยจำไว้เลยนะจำไว้เลยนะ แพทองธารชินวัตรเธอต้องติดกระดุม เดี๋ยวเอาหาชุดของภริยาของสีจิ้นผิงเวลาเดินลงมาจากบันไดเครื่องบินเนี่ยคือต้องใส่แบบติดกระดุมเลยอ่ะติดกระดุมให้เรียบร้อยเขาจะไม่ให้ลมพัดแล้วปลิวออกมาเลยนะคะ
กระดุมโค้ด
แล้วก็ผ้าพันคอเนี่ยเขาต้องใส่ไว้ข้างในแล้วก็ทับซ้ายทับขวาค
ไม่ใช่อยู่ใต้ปก
ือเป็ด ไม่ได้อยู่ใต้ปกอันนั้นเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ค่ะในหนังเลยนะฮะ
ลองปัง
ลองเรา เอาต้องเอาไว้ข้างในนะคะแล้วเขาติดกระดุมติดกระดุมแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะ ขอดูกระเป๋าได้ไหมคะ กระเป๋า
<laughs> กำลังหาอยู่
ฟูทั้งตัว ลายเสื้อเหมือนกุญแจมือตำรวจไม่ใช่อันนั้นเป็น ถือกระเป๋าเองกระเป๋าไม่ต้องถือเองก็ได้ ก็ให้ยะยิ้มมาถือให้
ไม่ได้กระเป๋าสวยต้องถือเอง
ฉันว่ากระเป๋าลายไทยเชื่อฉันเนี่ยฉันดูแล้วโชว์กระเป๋าซอฟต์พาวเวอร์กับสีแดงมาไว้ข้างหน้าไง
เหรอ
ตั้งใจอ่ะตั้งใจอ่ะตั้งใจทุกคนเห็นตั้งใจคนเห็นแต่เชื่อฉันเถอะ
ลายขอหรือเปล่า อืม
ติดไม่ได้
ตั้งใจให้อัญชลีเห็น อืม
คลอดลูกแล้วไม่อยู่ไฟเหรอ
อ๋อ ใส่
คนดูบอกคลอดลูกแล้วไม่อยู่ไฟ
ใจร้ายจังเลย
กระเป๋าหน้าเป็นผ้าลายสิริวัณณวรีนั่นไง
อ่าใช่ไหมลายขอ
ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อไม่ให้อัญชลีและแนวหน้าออนไลน์ตำหนิก็ใช้สิริวัณณวรีแบรนด์
สร้อยเดิม อ่าสร้อยคอก็เป็นสร้อยที่ใส่อยู่ประจำ
กระเป๋าลายขอ กระเป๋าลายขอค่ะ
อืม นี่ภริยา
นี่ไงเขาต้องเอาผ้าพันคอไว้ข้างใน
อืม
นะคะแล้วแต่งตัวเรียบกริบ ถือกระเป๋าเองก็คือให้มันเข้ากัน
อืม
เนี่ยหาชุดหน้าหนาวหาฤดูหนาว
ชุดที่เป็นโค้ทอ่ะ
ที่เป็นโอเวอร์โค้ท ต้องมือต้องถือโชว์เห็นป่าสลับมือใช่เขาต้องถือกระเป๋าโชว์เพื่อให้เห็นว่าฉันใช้กระเป๋าสิริวรรณวรีแบรนด์
สิริวัณณวรี อ่า
ห้ามใส่โค้ท
คุณเอ็นบีบอกห้ามใส่โค้ทแบบกรุยกรายไม่สุภาพต้องรัด่เข็มขัดให้รัดกุม
กรุยกราย ใช ใช่เขาต้องเอาเข็มขัดข้างหลังนี่แหละมาไว้เข็มขัดข้างหน้าทีไว้ข้างหน้าอีกพวกเธอก็มาว่าฉันว่าฉันตัวกลมใหญ่
อืม
ใช่ไหม เธอก็ไม่ได้อยู่ไฟเขาเลยบอกไม่ชอบไม่อยู่ไฟไม่ชอบผ้าพันคอชายยิมบอกไม่ชอบผ้าพันคอเอามาไว้ใต้ปกโอเวอร์โค้ททำไมพีวีบอกไม่เนี้ยบ
อืม นี่โอเวอร์โค้ท
นี่ไงโอเวอร์โค้ทต้องใส่อย่างนี้ ต้องใส่อย่างนี้ติดกระดุมและเป็นกระโปรงยาวลงมา
เพราะมันจะถูกออกแบบทรงให้มันสวยอยู่แล้วโอเวอร์โค้ทเนี่ย่
ใช่ใช ใช่จะเป็นเหมือนกระโปรงยาว
เออจะเดินปลิวเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้น้ำมันในหนัง
พลาดตรงผ้าพันคอเขาพลาดตลอดแล้วเธอไปดูซิผ้าพันคอยี่ห้ออะไร
แอร์เมส
ยี่ห้อ Hermes ผ้าพันคอ Hermes ค่ะแต่ตั้งใจถือกระเป๋าสิริวัณณวรีไว้ข้างหน้า
อืม
อันนี้ไม่มีประโยชน์เลยเธอไม่มีประโยชน์เลย เอาล่ะแฟชั่นนายกรัฐมนตรีเดินลงมาจากบันไดเครื่องบินถึงท่าอากาศยานปักกิ่งท่ามกลางกองทหารเกียรติยศนะคะเป็นชุดเป็นเสื้อโอเวอร์โค้ทสีเทาอ่อนเสื้อข้างในคอเต่าสีดำ
อืม
ผ้าพันคอใต้ปกเป็น Hermes นะคะ
ครับ
ถุงมือสีน้ำตาลทรายแดงแต่ว่ารองเท้าสีเทาคือมี3สีในตัวเดียวกันดำเทาแดงเทาเข้ม
อืม
ดำเทาแดงเทาเข้ม
อืม
ดำเทาแดงเทาเข้ม
เท้าเข้ม
รองเท้าบูทนั้นเน่ยเข้ากันกับผ้าพันคอที่อยู่ใต้ปกอันใหญ่ปกยังใหญ่อยู่นะคะปกยังใหญ่อยู่แล้วไม่ติดกระดุมหน้าคือเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อืม
ผ้าพันคอแบบนี้ใส่แล้วไม่มีประโยชน์อะไรค่ะไม่ได้กันหนาวเลยแล้วถือกระเป๋าสิริวัณณวรีแบรนด์เอาไว้เพื่อที่จะโชว์ให้คนไทยได้เห็นว่าฉันใช้กระเป๋าเจ้านะ
อืม
แล้วก็ฉันจะได้บอกคนจีนด้วยว่านี่ไงกระเป๋า
อืม
เป็นการเอาใจเจ้านะคะ ฝากดู ลูกด้วยนะยายิ้ม
ลูกกูด้วยนะอย่ายิ้ม
ไปให้คนจีนเขาดูหน้าเพราะได้ข่าวมาว่าจะจริงไหม เจ้าแม่เชียงเมี่ยง อันเนี้ยเขาตัดมาแล้วมันต้องเอามันจะต้องมีกระดุมเข้าไปข้างในเม็ดหนึ่งแล้วก็ทับเม็ดหนึ่งไง่
ใช
ซิมโบะเข้าไปเมืองจีน
อืม
กังวลเรื่องพุงมากคือไม่ได้กังวลกังวลเรื่องพุงจริงเพราะว่าชุดเมื่อวานเนี่ยก็เอาเศษผ้าที่เหลือจากการที่ตัดเสื้อผ้าแล้วอ่ะเอามาบังพุงสองพุงบังพุงสองข้าง
มาบัง
ห้อยกุญแจมือหรือไม่ใช่ค่ะเป็น Hermès ค่ะ
แอร์เมสนะจ๊ะ
พวกคุณค่ะ Hermès ค่ะ
แอร์เมสนะครับพวกคุณคะ
ติดกระดุมไม่ได้ครับพุงติดได้นี่ไง Hermès ค่ะเป็นลายกุญแจ
นี่ค่ะแอร์เมสค่ะ อ่ากุญแจมือของพ่อ
<laughs> หนังลูกคาราพี <laughs> มีลายตั้งเยอะแยะไม่ซื้อ
ไม่เสีย
นี่ไงนี่ไง Hermès Hermès แบบ
คอลเลกชันนี้
คอลเลกชันอันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้
Key ค่ะ The Key ค่ะ
มันเป็นคอลเลกชันที่แบบว่าใส่แบบว่าอยู่บ้าน
อืม
จริงๆมันต้องสีดำต้องใส่โอเวอร์โค้ทผ้าวูสีดำแขนยาว
อืม
แล้วก็ใส่ผ้าพันคอเธอไปดูเอาเมลาเนียทรัมป์แล้วกันในวันนั้นอ่ะข้างในสีขาวแล้วข้างนอกดำ
โหสวยชิบเป่งเลยอืม
หรือว่าอุชาเวนส์อ่ะข้างนอกขาวขาวหมดนะฮะ แฟชั่นแกงโฮโฮจ้าเนี่ยอันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะผ้าพันคอ แล้วเวลาเขาพัน
สองหมื่น
20,000 บาทแล้วเวลาเขาพันแบบนี้นะ
อันนี้ก็พันปกฮะ
อันนี้เอาไปทับเอาไปคล้องปกนะฮะ
เอาคล้องปก แทนพวงมาลัย
ใช่คือ
พวงมาลัยดอกดาวเรือง
ใช่ใช่ ลายพันธนาการค่ะ ลายพันธนาการ
<laughs> ชื่อลาย
มันซื้ออะไรมันเอามาใส่หมด <laughs> ไอ้จีนบอก
<laughs>
เอ้ยทำไมทำอย่างนี้วะมันซื้ออะไรมันเอามาใส่หมด
มันเอามาใส่หมด
เนี่ยพับเขาซะเขาให้คลี่พันน่ะ
เออ
คลี่พันตัวห่มตัวนึกออกปะ ไอ้นี่ก็พับเขาซะแบบเป็นเหลือแต่แบบเหลือแต่เท่ากับไม้กระดานอ่ะแล้วก็เอามาไว้ใต้ปกอ่ะ
เป็นผ้าพันคอผ้าขาวม้า
เป็นผ้า
ทบทบ
อันนี้กวนนมเย็น ให้ความอบอุ่นกับนมไว้กวนนมเย็น เกรงใจเกรงใจ
<laughs>
สิริบูรณาบอกดิฉันรอข่าวค่ำเพื่อการนี้ค่ะ <laughs> นี่คือข่าวบันเทิงไหมคะ คอลเลกชันติดคุกค่ะ แฟชั่นโชว์ชุดโป๊ะเจ้าแม่เซี่ยงจี
นี่ค่ะคุณอัญชลีคะ
ยังไงคะ
20,400ค่ะ
20,400 บาทนะคะ
ค่ะ
ลายพันธนาการนะคะ
อืม
ลายพันธนาการแล้วกระเป๋าสิริวรรณวรีแบรนด์ล่ะเขาซื้อมาเท่าไหร่
<laughs> สิริวัณณวรีมักไม่ค่อยใส่ราคาไว้ในอินเทอร์เน็ตนะจะเช็คราคายาก
ค่ะโอเค รองเท้าบูทสีเทาเข้มที่เข้ากับ ผ้าพันคอเจ้าแม่เซี่ยงจี้เนี่ยนะคะ
<laughs>
อ๋อคุณไพรณีบอกว่า Hermes Collection Prisoner ค่ะ
อ๋อไม่ใช่พันธนาการเหรอฮะ
Prisoner Prisoner เหรอฮะ Prisoner ค่ะ
Prisoner ค่ะ นะเป็นราชทัณฑ์แฟชั่นนะฮะ
ไปดูรองเท้าซิซูมรองเท้าหน่อยบูทยาวบูทยาวทรงแหลมนะคะเท่าที่ดูบูทยาวทรงแหลม
อืม
บูทยาวทรงแหลมเป็นลางสังหรณ์ นี่ค่ะพยายามถือให้โชว์ให้คนเห็นนะคะกระเป๋าเธอไม่เห็นเหรอฉันไม่อยากจะพูดที่มายอกาเดินแบบใส่เสื้อน้ำเงินนะปึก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 แล้วก็ถือกระเป๋าเอกสารใบเดียวจบเลยของนราธิวาสจบเลย
อืม อืม
ดูรองเท้านี่มาอีกใบหนึ่งแล้วแต่เห็นคนอื่นเขาพันคอไหม เห็นหรือยังที่เขาพันคอน่ะ
อ่ะดูอย่างน้อยสองคนนั่นน่ะ
นี่น่ะดูนี่ไงเนี่ย
อืม
ดูเนี่ยน่ะ นี่ไงคนนี้ที่เขาเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศป่ะคนนี้ใช่ไหม คนนี้เป็นโฆษกใช่ไหมคนที่แบบเก่งๆปัดจัดๆแบบดามาด่ากลับอ่ะ
ไม่รู้ ใช่
คนเนี้ย
ฉันดูแต่ตำรวจหนุ่ยอยู่
นี่ไงเห็นไหมเขามีไอ้เนี่ยแถบพันไง
ก็พันไว้ข้างหลังไง
แต่ ไปผูกไว้ข้างหลัง
อืม
จับมือเขาแล้วเห็นไหมเห็นเขาพันคอไหม ทำไมเราไม่พันอย่างเขาบ้างล่ะ แล้วเห็นเขาใส่ไหมเห็นเขาใส่เสื้อโค้ทไหมโอเวอร์โค้ทวูไหม
อืม
แล้วผู้ติดตามทำไมถึงไม่ใส่ล่ะไม่หนาวหรอ
ไม่หนาวอ่ะ
ไม่หนาว
อืม
ฉันหลุดไปฉันหนาวมากกว่านี้อีก